คือนอกจากว่าคุณจะเป็นคนที่รักเด็กแล้วเนี่ย คุณก็ยังรักธรรมชาติ แล้วก็อยากจะปกป้องขุนเขาป่าไม้ด้วย ผมว่ามันน่าชื่นชมเดียว
ขอบคุณค่ะ คุณเองก็ทำให้ฉันได้รู้จักตัวตนของคุณมากขึ้นเหมือนกันนะ ก็วันที่คุณช่วยเด็กตกเขาไงคะ คุณทำให้ฉันเห็นว่า คุณเองก็เป็นคนห่วงใยคนอื่น แล้วก็กล้าพอที่จะไม่ยืนเฉยมองคนอื่นตายไปต่อหน้าต่อตา ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่ช่วยเข่งไว้ คุณเองน่าชื่นชมมากกว่าอีกค่ะ
ชมผมขนาดนี้เนี่ย แอบชอบผมหรือเปล่าครับ
ฉันก็แค่พูดตามที่เห็นนะคะ
โอ้โห น่าชื่นชมทั้งสองคนมากเลยนะคะ ฉันดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้รู้จักทั้งสองคน เยี่ยมค่ะ
อืม
วิชามาพอดีเลย
ปู่คะ นี่พี่ชายหนูมาทำอะไรพังอีกปะคะเนี่ย
ไม่มีหรอกค่ะ
นี่ มาถึงก็แซวพี่เลยนะ
หยอกนะ
เออพี่วิน หนูมีที่หนึ่งอยากพาพี่ไปดูอ่ะ
ที่ไหนอะ
เดี๋ยวพาไป
ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
ไปได้แล้วอะไรเนี่ยโอ้ยมานี่
ฮันแน่ สรุปยังไงเนี่ยเพม
ก็ไม่มีอะไร
จริง
อืม
ไม่มีอะไร I love you ฉันรู้นะแก
ที่นี่มันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
หนูอ่ะ ชอบที่นี่มากเลยนะ เวลาที่หนูคิดถึงบ้าน คิดถึงพี่ คิดถึงป้ามา หนูก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้แหละ หนูอยู่ได้เป็นวันๆเลยนะ พี่วิน
ฮะ
หนูมีเรื่องอยากจะขอพี่สักเรื่องอะ
เรื่องอะไร
คือ ถ้าเกิดวันหนึ่งหนูไม่อยู่แล้วหรือว่า ตายไปอะไรแบบเนี้ย พี่เอากระดูกหนูมาฝังไว้ที่นี่นะ
เฮ้ยนี่ ทำไมพูดจาบ้าๆแบบนี้
ก็แค่พูดนะ พี่อะซีเรียสดิ หนูก็แค่ ชอบที่นี่มาก อยากอยู่ตรงนี้ตลอดไปเลยอะ
จะชอบที่นี่หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็อีกเรื่องนึงแต่อย่าพูดจาแบบนี้รู้ไหม
เออล้อเล่นน่ะ เออพี่วิน พรุ่งนี้ หัวหน้าจะพาหนูเข้าตัวเมืองนะ ไปภูธรภาคหกอะ
ไปทำอะไรอ่ะ
เอาหลักฐานไปร้องเรียนอะ
ทางงานพี่ไปด้วยนะ
ไม่ต้องก็ได้ นี่หนูเข้าเมืองนะไม่ได้เข้าป่าไม่น่าจะมีอะไรหรอก
ตามใจนี่ ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
อืม สวยอะดิ
ก็งั้นงั้น
โห
กลับกรุงเทพพรุ่งนี้เลยนะ
โหไปเลย
โอ้ย แขนโอ้โห
ขอโทษขอโทษขอโทษเจ็บไหมอะ
โอ้โห เจ็บกว่าโดนยิงอีกเนี่ย
อุ้ยไม่ได้ตั้งใจเรา ทุบทำไมเรา
โอ้
ไม่กลับ
ก็ขึ้นมาตามให้เรากลับกรุงเทพ
งั้นพี่ก็กลับไปเลย
ทางนั้นกลับวันนี้เลยไหม ปากลับ
อยากโดนอีกรอบไหม
ไม่เอาพอแล้ว
อยากโดนอีกรอบไหม
พอแล้ว
คือความอดทนของคนมันมีเห็นที่จะต้องสะสาง